สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดบ้านเฒ่าเหยียบเรือสองแคบอื้ออื้ออะอะ ฮะ ไปเห็นพระบอกดีๆแน่นะจ้าผัดไปน้ำเขาสับ ไปฮอดได้สามสี่มื้อเมื่อวานนี่โทรมากลับมาขอเข้ามาหลวงตามึงบ่ต้องกลับหรอกมึงมีกิ๊กแล้วว่าซั่นดอก แม่นบ่ใจโลเลเฮ็ดหยังก็บ่ได้จิตใจดวงนั้นน่ะทำอะไรไม่สำเร็จหรอก ยิ่งธรรมะยิ่งเป็นของละเอียดต้องยอมเป็นยอมตายต้องตั้งมั่นจริงๆคันพบวันนี้เศร้าโลดข้านเปลืองเขาเขา นะ ที่ดีเด้เฮาบ่อ่อนซ่อนเด้ ฮะ รู้จักคำว่าบ่อ่อนซ่อนบ่ ฮะ กูมาสิอ่อนซ่อนแต่เมียกูก็ป่ามาบวชอยู่ว่าซั่นดอก แม่นบ่ บ่ได้เงิดมนุษย์เด้ อีนี่เด้เงิดแต่ครูบาอาจารย์เนาะผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โอ้ยสิให้กูเงิดคนละแล้วโลดนะ นี่ดิ อ่า อ่า มันจะไปเงิดให้หยังล่ะสิมาปฏิบัติธรรมมันสิมาตามใจของมาขัดใจขัดใจขัดใจจนไม่มีใจนั่นนะ ฮะ อ่า สิบอกให้เด้อไม่ใช่เด้อ ฮะ โกนคิ้วออกบัดคิ้วถาวรลงโค้งอยู่หั่น โอ้ยหามึงเอ้ยฮะ สันดอกเนาะ ฮะฮะอีดีเด้ เป็นอย่างเมซี่จึงไปบวชหลายอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ฮู้บ่ ฮะ เจ้าวาดหน้าตาดี ฮะ ฮะ เออมันมีสองประการเด้ประการที่สองผัวเอาไปปล่อยวัด ฮะ ฮะ โอ้ยจะเป็นศาลาเพิ่นงามเนาะ เฮางามต้นไม้เพิ่นแม่อาจารย์สมภพ มันมันบ่เคยมาเด้เฮามาดูอยู่เด้เฮาลอยมา มากราบครูบาอาจารย์ลอยมาจากวัดไตรสิกขาเนี่ยเนาะเออนะ ลอยมากราบเพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าคนบ่เห็นซื่อ เออลอยมาอยู่เด้ อ่า แต่ว่ากราบเนาะอ่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปแม่ชีทุกรูปทุกคนเนาะแม่ชีเนี่ยเพิ่นเอิ้นคนเนี่ยเนาะ แม่นบ่ บ่แม่นเอิ้นโตเด้เนาะ เออทุกทุกคน ล้วนอ่าล้วนล้วนล้วนเคารพล้วนกราบไหว้พระอาจารย์ใหญ่สมภพโชติปัญโยลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ล้วน มีใจที่เคารพน้อมน้อมต่อพระอาจารย์ใหญ่สมภพไม่ว่ารูปไหนก็ตามพระตั้งแต่ไปอยู่ นะ วัดหลวงตา พระร่วมกันแล้วเกือบพันเลยเด้นั่น นะซึ่งไม่ชี้ซึ่งไม่ยิ่งผู้ชาย นะ แปดเก้าร้อยแล้วแล้วเนี่ยเนาะ อ ถือว่าเป็นขี้เพิงขี้เทียนพระอาจารย์ใหญ่สมภพโชติปัญโยอีกหม่องหนึ่งเนาะเออนะ ไม่ใช่เจนอยู่ไสเนี่ย ไม่ใช่เจน ฮะ เออพอดีวันนี้ หลวงตา แล้วก็ แม่ชีเจิ้นแล้วก็ แม่ชีคำฤทธิ์แม่ชีคำฤทธิ์เนี่ยเพิ่นหูจักอาจารย์สมภพดี อาจารย์สมภพเอิ้นเอิ้นไม่เฒ่า เอิ้นเอิ้นผัวเพิ่นเอิ้นพ่อเฒ่าอยู่อยู่ประเทศลาว เออ ผู้ที่เมื่อคืนนี่เราไปกราบเฮาเพิ่นเว้าเรื่องอาจารย์สมภพตะกี้เคยนิมนต์ไปเวียงจันทน์ไปพักอยู่วัดบ้านเพิ่น ก็เลยว่าแม่ยิ่งแม่แม่แม่ใหญ่คำฤทธิ์ ค่อยสิไปวัดอาจารย์สมภพเด้ อ่ะ เจ้าเอาเงินไปถวายเพิ่นน้ำข่อยบอ ถวายหลายปานไหนละคะหน่อยผัว เป็นแสนพูดแล้วเอาวะ เจ้าแสนหนึ่งข่อยแสนหนึ่งไม่ใช่เจิ้นแสนหนึ่งว่าสัน เนาะ ข้าหน่อยว่าสัน อ่าก็เลย เอาถวายเลย นะไม่ใช่เจิ้นอยู่ไหนอ่ะ หนึ่งแสนบาท ออกออกแท่นกูก็ได้เนี่ยเด้อแสนหนึ่งกู กูยืมก่อนก็ได้หรอก กูใส่ภายในศาสตร์นี่แหละว่าสัน ว่ามีเงินในหลวงตาบ่มีเงิน หลวงตา อันบ่คือพระอันวัดเอียงก็ทางอุบลไว้ตาใจสิขาอะไร เขาเขาเขาลักเอาอยู่ในสามแสนผมมีเงินพระองค์ หลวงตาบ่มีเงินเลยเขาลัก <laughs> เอาขอน้อมน้อมถวาย เนาะ สามแสนบาท เอา เงินเงินเอาใส่อีกแสนนึง ให้แม่ชีเจนเป็นคนมอบถวาย อ่า อ่าเมื่อคืนเนี่ยแม่ใหญ่คำริดไปกราบ แม่ใหญ่คอยจะไปหา พระอาจารย์ใหญ่สมภพเลยว่าท่าน นั่นเด้ นั่งอยู่นั่น นะ เจ้าเจ้าถวายเงินบ่วะ ผู้ละแสนเฮาสามคน เออนะ นะ อ่า ปกติหลวงตาบ่เว้าผู้เดียวเด้เว้าหลายคนเพิ่นเอิ้นสนทนาธรรมเสมานั่งทั้งสมาธิจังสิบ่คือ เนาะ บ่คือจักเม็ด อ่าเอาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นกราบก่อน เนาะ จังถวายก็ได้ ใจเย็นๆเฮา เอา อ๋อ ฮะ เพื่อนนั่นแล้วมันห่อน คือเมซี่จ้องเพ่งกูโพดบุนี่ เอานั่งดีๆแล้วพระหลวงตาเอ้ย มันจะใส่บุนี่แล้วกัน ฮะ บ่ เอาเอาปิ้งไก่มานำบ่ล่ะมาจากเขาสวนกวาง อ่านี่เมซี่เจน นะ อืม อืม คำว่าพ่อใจผู้ใดจะเอาไม้จักล้านก็ได้เด้อถวายเพิ่น <laughs> เออ เอา เนาะ หลวงตาก็จะลงเวทีเด้มีอย่างผู้ใดอยากถามบ่ มีอย่างที่มีปัญหาบ่ <laughs> ผู้ใดอยากถามมาสั่นเนาะ ว่ามีปัญหาเนาะ ว่าใดทางผู้ชายเฮา ใครมีปัญหาไหมผู้ชายอ่ะ ว่าไงว่าไง ถ้าไม่มีปัญหาก็ ให้พ้นออกจากปัญหาให้พ้นออกจากทุกข์เนาะ ความตายไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่ความกลัวน่ะน่ากลัวนะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราอ่าอย่ากลัวเนาะทิ้งซะความกลัวนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ร้ายกาจมากเป็นสิ่งที่โกหกหลอกลวงเรามากเนาะขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมสาธุ
หลวงตาขน้อยอนุโมทนาพันหนึ่งถวายหลวง
เอาไว้ถวายเลยถวายเลย